พอแล้วบ่ ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะแกะเครื่องของคุณชัยวัฒน์มาลองจูนอีกทีหนึ่งครับ มาดูที่ผมติดไว้เมื่อวานครับ ครับกล้อง ก็คือยังไม่ได้แกะนะครับเนาะ ชัดเจนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าผมแกะมาสตาร์ทติดแล้วค่อยแพ็คใหม่ไม่ใช่นะครับ อ่าของตัวนี้เอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ยังไม่ได้แกะครับ ถ้าถ้าท่านได้แคปหน้าจอไว้ก็เอาหน้าที่ว่าแคปไว้มาเทียบกันดูครับ ไม่ได้แกะนะครับ แล้วก็ก้นก็ไม่ได้แกะครับ ก้น นี่ครับ อ่าเอาเร็วๆเลย เราจะชัดเลยอ่ะ เห็นไหมครับ ข้างบนด้วยครับ เอารูปภาพมาเทียบกันดูนะครับ ที่แคปไว้เมื่อวานเนาะอ่ะ เดี๋ยวผมจะรีบไปธุระนะครับ ผมจะรีบทำเร็วๆเลยครับ มาแกะก่อนครับผม ผมติดแค่ทีเดียวครับ อันนี้ผมผมไม่ได้ติดด้านข้างไม่ได้ติดเมื่อวานเนาะ อืมแบบเร็วๆเลยเนาะ เอ่อวันนี้ จะทำคลิปวันนี้ให้คลิปเดียวนะครับ คุณชัยวัฒน์เนาะเพราะว่าพรุ่งเพราะว่าชุดสตาร์ทลานเบามาถึงแล้วครับ วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมประกอบเสร็จผมส่งกลับให้เลยนะครับเนาะ ตอนแรกว่าจะทำสัก สิบคลิป <laughs> มันด่วนปวด <laughs> มันเสียบริษัทเครื่องง่ายนะนะครับคุณชัยวัฒน์ครับผมนี่ ผมทำคลิปเสร็จแล้วผมจะลงกล่องธรรมดาแต่จะไม่ติดกล่องนะพรุ่งนี้ผมจะเปลี่ยนชุดสตาร์ท ชุดสตาร์ทเอ่อจะเอาตัวนี้ออกแล้วก็จะเอาลานเบาใส่นะครับไอตัวที่ถอดออกนี่ก็จะส่งกลับไปพร้อมนะครับเนาะผมจะผมจะแกะเอาสติ๊กเกอร์ตัวนี้ไปใส่ไอตัวที่ว่ามาใหม่ครับเนาะอ่ะ โอเคมาเติมน้ำมัน ที่เมื่อวานเราเทน้ำมันออกใช่ไหม อืมใช่เมื่อวานเราเทน้ำมันออกนี่หว่า งั้นเราต้องเติมใหม่แล้ว ก็ ก็ผ่านมาหนึ่งวันและหนึ่งคืนนะครับ ก็ลองสตาร์ท ดูนะครับว่ามันจะติดง่ายไหมตัวนี้เป็นน้ำมันเก้าสิบห้านะครับผมใส่สองทีนิวเวสมันเลยกลายเป็นสีเขียวเป็นสีดำนะครับ อืมเก้าสิบห้าครับผม เดี๋ยวถ้ามีคนโทรมาอย่าอย่าปิดนะ <laughs> จะปิดเด็ดขาด เปิดยาวๆเลยถ่ายถ่ายคลิปยาวๆเลย ไหลไหมไม่ไหลเนาะ อ่าผมจะไม่ทำอะไรมันนะครับ ก็คือว่าจะดึงโชว์แล้วก็จะสตาร์ทเลย เฮ้ยเราไปทำนู่นกว่าเดินเดินเดินตามหลังมาดีกว่าไหมตรงนี้เสียงมันดังเกิน มา ตามหลังมา ค่อยเดิน ดีกว่านั้น อ่ะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทตรงนี้นะครับคุณชัยวัฒน์เด้อ สตาร์ทตรงนี้ครับ ก็คือ จะไม่ไม่จูนอ่ะลองดูก่อนเพราะว่า เพราะว่าผมปรับจูนไปแล้วเนาะ ดึงโชว์ครับดึงมาสุดเลยตัก สวิตช์ปิดขึ้นด้านบน อ่า มาดูที่ว่าผมจะดึงกี่ครั้งนะครับมันมันถึงจะติดเนาะเอาเตรียมตัวครับ โอ้ เชียเดี๋ยว <laughs> กลับมาเร่งให้โช้คมันตีกลับเข้าไปครับ ทีเดียวจีเลยบอก ประมาณนี้เนาะ โอเคบ่ เดี๋ยวเหมือนที่พูดให้ฟังนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดส่งกลับให้นะครับ อ่ะ โอเคบ่ต้องลงกองเนาะ บ่ต้องลงกองเอาไว้ด้านนอกด้วยมือเท่ากับแพ็กแล้วส่งให้เขาเนาะ โอเคไหมจ๊ะ ทำไมไม่จ้า คนถ่ายคลิปทำไมไม่พูด <laughs> ไม่ได้เอาปากด้วยเหรอ